ตอนนี้สรุปยอดมาแล้วนะครับ ต่อยอดทั้งหมดนะครับเป็นเงินบาท 143,000 บาท เป็นเงินดอลลาร์ 13 ดอลลาร์ครับ เป็นเงินหยวน 131 หยวน เป็นเงินกีบ 4,580,000 กีบ สรุปยอดต่อยอด 144,110 บาท รวมกับต้นนะครับ ต้น 395,000 บาท บวกกับ 144,110 บาท รวมยอดถวายผ้าป่าสามัคคีวัดป่าดอนบ้านเทือนโดยคณะเดอะ เน็ตเวิร์กจำกัด และหมู่ตู้กัลยาณมิตรนะครับรวมทั้งหมด 539,110 บาทสาธุเด้อสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ